<laughs> มิมตอม <laughs> มิมตอมหมาบักตรงเลง
นี่แหละถ่ายลง
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆเลยครับ ตัวผึ่งมิมนะครับผมตัวซ้ำแมงวันนี่แหละ กับพังใหญ่เติบอยู่
แม่นั่นแม่โปมัน
อันนี้แม่โปมันเถอะ
เออ เออแม่พญานางพญา
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ก็แม่นนี่ต้น นี่นะนางพญามันตัวใหญ่
อ่า
เออหลายตัวอยู่นางพญา
สวัสดีครับผม คลิปนี้อยู่กับบ้าแบงครับให้บ้านอบตก็แล้วก็พญาแป้นนะครับผม ต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับผมที่มายามเบ็ดปลาช่อนนะครับ ก็ เจอหังมิมไว้นะครับ หังผึ่งมิมนะฮะ นี่ครับผม ก็คลิปนี้ก็จะพามาเอามิมนะครับผมหังหนึ่งครับหังใหญ่เติบ สำหรับ
เออ
อุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับผมบันไดนะครับเพื่อจะปีนแต่ว่าก็น่าจะปีนต้นไม้ได้อยู่เนาะ
มีดแดดมาบ่
แล้วก็นี่ครับ
มีด มีดเลื่อย
มีดกับเลื่อยนะครับผม
ที่ตัดไม้ตัด
อืม แล้วก็นี่ครับแนวใส่ไอ้หมอ
ตัดฟาง นี่นี่นี่
เอาเอาไว้มาใส่หังมิมนะครับ
อันนี้เอาล้นอูดควันก่อน
แล้วก็ ฟางนะครับผม อูดควันมิมก่อนครับให้มันเมาควันก่อน อันนี้ครับกำลังเริ่มเลยครับผม อูดควันก่อนนะครับผมให้มิมมันเมาก่อน <laughs> อูดควันคักนะ สำหรับผึ้งนะครับก็จะเป็นผึ้งขนาดเล็กนะครับตัวเท่ากับแมงวันนะครับผม เป็นผึ้งมิมนะครับ อันนี้กำลังอูดควันนะครับผมเนี่ยเผาเฟียงเลยตอนเนี้ย
มันคือ
ถือว่า ควัน
ปี
พอละดับเลยเห็นเป็นควันเพราะ
อันนี้รับแล้ว
ฮะ
ควัน เป็นตายไงวะ
ถือโยน เริ่มแตกแล้ว
ถึงแตกร่างสิ
เออ
อ๋อวิ่งหัวตีเสือ แตกร่าง
ครับยังตอนเช้าๆนะครับผม ก็บรรยากาศก็ กำลังดีเลยครับเนี่ย เริ่มแตกแล้วนะ แม่อูดคัก ครับหลุมควันเลยครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็น ปลาทูบแตกนะครับจากคลิปที่แล้วที่เขา มาใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับ มีแต่นกกระจิบกระจาบนะครับเสียงแตกเซลๆนะครับผมเนี่ยปลาทูบ แหมอูดทางอูดเนี่ย เงาเหรอวะมี <laughs> เอา ได้เลิก ครับเตรียมพร้อมนะครับ
เรือเอาเกี่ยวมีดเหรอ มีดแล้วเนี่ย
มันงาน้อยก็ เอามีดก็ได้หรือจีเลื่อยก็ได้ เอาที่สะดวก เอาเลื่อยก็ได้เพราะ จับกิ่งอะเลื่อยเลย เลื่อยง่ายไงบ่หรือเลื่อย คอนมันหน่อยๆเอง
เดี๋ยวกันที่สุด
ยัง
เลื่อยมันเลย
เอาเลื่อยแต่
เลื่อยมันเลยสมมติเทียบ
เลื่อยเอานะครับผม เสียว งาไม้นะครับ เพราะว่าไม้มันแห้งย่านมันหัก อุ่นต้นอยู่ มันจีว่าตกลงขาดบ่ ดังครับอันนั้นมันน่ะ
อ๋อถึงวิธีเอาหรือไม่เนาะ
ระวังเด้อ ละขาดแล้ว โอ้ มันเมาควันตอนนั้นน่ะบ่ติงจังหน่อยเลย เอามายืนมาให้ก็ได้ เมาควันนะครับผม
ควนเอาอุดอุดควนอุดควน ตามมันพอ
ลมควันเลยครับ อันนี้ก็คือการลมควันมิมนะครับ <laughs>
ตาย
ขันมันถือควันมันสีเมานะครับผม แล้วก็มิมมันสีบ่แตกหังนะครับ จะจับกันเป็นก้อนนั่นนะครับผม อันนี้ก็จะเคลียร์แม่มันออกก่อนนะครับ เคลียร์ตัวมิมออกก่อน เคลียร์เราแตกเลยตัวนี้ กับหังไงเติมนะครับ แตกเลยครับผม ตัวผึ่งมิมกับตัวซ้ำแมงบันครับโอ้ ตอมเต็มเลย
เรือเป็นยัง เรือมันเรือจริงหน่อยเนี่ย เดี๋ยว
เอาเรื่อย ครับมิมหันมันถือควันนะครับผมก่อนเนี่ยครับ มันก็จะเห็นอย่างเขาไม่ได้เนาะ ครับผม ผลงานคลิปนี้ครับ ครับผมผลงานนะครับ ฮังฮังมิมเช้าเนี่ยนะครับผม
นี่แหละถ่ายลง
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆเลยครับ ตัวผึ่งมิมนะครับผมตัวซ้ำแมงวันนี่แหละ กับฮังใหญ่เติบอยู่ นี่ครับหัวน้ำหวานมี มีอยู่
ไงเต็มเลยเต็มเลย
ใหญ่อยู่พอมีอยู่เต็มอยู่
มาท่านห่าง
เฮ้ย
เพราะว่าลูกมันอ่อนๆอยู่เลย นี่ตัวลูกนี่นี่ แม่นั่นแม่โปมัน
อันนี้แม่โปมันเถอะ
เออ เออแม่พญานางพญา
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ก็แม่นี่ตัว นี่นางพญามันตัวยังไง
อ่า
เออหลายตัวอยู่นางพญาอ่ะ โอเคเนาะ เห็นนะ
ครับ โอ้ยหมอน้อยพวกเราวะนี่
อืม
ครับคัดเบ็ดก็ยังอยู่นะครับผม <laughs> เอาปลาช่อนจากคลิปที่แล้วกันนะครับทายมิมเอามิมต่อเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เท่านี้นะครับผม อันผู้ใดถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม อ่ากดติดตามช่องไทยบ้านอบตครับแล้วก็กดกระดิ่งน้ำครับผมเพื่อเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับครับผมครับ
<laughs> มิมตอม <laughs> มิมตอมหมาบักตรงเลง เอาบ่เคลียร์แม่มันออกก่อน เคลียร์ออกก่อนก็ได้หรอก
เขาไปตัดยามเมื่อคืนนี่เขาเอาบ่ให้บินออกจากแม่ก็ได้
แน่นวะ
เขาไปเลี้ยงนะ